สวัสดีครับวันนี้ก็มาขับขี่มอเตอร์ไซค์กันอีกแล้วนะครับ กับคนพิการกระดูกคอแตกร้าวระดับ C5 นะครับวันนี้มากับ XMAX 300 นะครับ วันนี้ก็หลังเลิกงาน กลับบ้านนะครับ ก็เปลี่ยนเส้นทาง พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ วันนี้ก็ใช้เส้นทางที่ เราสามารถขับขี่แล้วก็ชมบรรยากาศข้างทาง ก็จะเป็นเส้นทางที่ผ่านภูเขา ก็จะมีเมฆหมอกสวยๆ ให้ได้ชมกันนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกก็กำลังสวย ก็จะเห็นได้ว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับกับคนพิการที่มีความพิการมาก ก็สามารถขับขี่มอเตอร์ไซค์ได้ แต่ว่าเราต้องมีการดัดแปลงอุปกรณ์นะครับให้เข้ากับ สภาพร่างกายของเรา สำหรับตัวผมเองแล้วก็เป็นคนพิการ กระดูกคอนะครับ ระดับ C5 แตกร้าว ก็ มีอาการอ่อนแรงครับมือทั้งสองข้าง ก็ไม่สามารถที่จะหยิบจับอะไรได้เหมือนคนปกติทั่วไป มือจะกำตลอดนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เพื่อนๆเห็น ก็สามารถขับขี่มอเตอร์ไซค์ได้ ท้องฟ้าก็เต็มไปด้วย เมฆนะครับดำเลย คาดว่าคืนนี้ฝนตกอีกแน่นอน ก็เพื่อนๆอยู่ที่ไหนกันบ้างครับ ฝนตก เยอะไหม แล้วก็ การใช้ชีวิตของคนพิการอย่างพวกเราเป็นยังไงกันบ้าง มีอุปสรรคหรือเปล่า ก็เข้ามาคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์คุยกัน หรือว่าอยากจะคุยส่วนตัวก็ สามารถ ทักเข้ามาได้นะครับ อากาศดีมากครับ หลังฝนตกก็ ต้นไม้ใบหญ้าสองข้างทาง ก็เขียวนะครับ มองแล้วสบายตา สำหรับการเดินทางของผมนะครับ ไปกลับจากที่ทำงานกลับมาบ้านก็ ระยะทางพอสมควรนะครับ ไป 18 กิโลกลับ 18 กิโล ก็ขับขี่แบบนี้ทุกวัน ตอนแรกก็ไม่ค่อยชินกับอุปกรณ์เท่าไหร่ แต่ระยะหลังๆก็สามารถที่จะ บังคับรถให้ ได้ตามใจเราแล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้องไม่ประมาทนะครับ ใช้ความเร็ว พอสมควร เพราะยังไงเราก็คือคนพิการนะครับ ความสามารถทางการควบคุมก็จะน้อย เราก็จะไปกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างท่ามกลางของภูเขานะครับ มีภูเขาล้อมรอบเลย ด้านขวามือก็จะเป็นวัดเขาช่องลม ก็เพื่อนๆก็ สามารถ ที่จะมาท่องเที่ยว ที่วัดนี้ได้นะครับ บรรยากาศดี ถนนหนทางก็สะดวกสบาย วันอาทิตย์นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมีชาวต่างชาติมา ปั่นจักรยานกัน เยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับถนนเส้นนี้ บรรยากาศดีมากๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ ติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจกัน สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับการขับขี่ มอเตอร์ไซค์นะครับสำหรับคนพิการที่มีความพิการมาก เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับว่า คนพิการ ก็สามารถที่จะ ทำอะไรก็ได้นะครับ เพียงแค่ว่าบางครั้งเราต้องฝึก ให้ชินกับอุปกรณ์ แล้วก็ สิ่งต่างๆรอบตัวเราเท่านั้นเอง ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามแล้วก็ คอยติดตามรับชมให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ